这杯柠檬茶很好喝，酸甜刚好。这杯柠檬茶，这นี่หรือนี้ 杯ลักษณะนามบอกเป็นแก้ว柠檬茶柠檬มะนาว ชา ชา น้ำชา这杯柠檬茶 ชามะนาวแก้วนี้很好喝很มาก好喝อร่อย ถ้าเป็นเครื่องดื่มอร่อยเราใช้คำว่า好喝นะคะ แต่ถ้าเป็นอาหารกินอร่อยใช้คำว่า好吃ค่ะ很好喝อร่อยมาก这杯柠檬茶很好喝ชามะนาวแก้วนี้อร่อยมาก酸甜刚好酸ซูวัน酸รสชาติเปรี้ยว甜รสชาติหวาน刚好พอดี酸甜刚好รสชาติเปรี้ยวหวานพอดี这杯柠檬茶很好喝酸甜刚好ชามะนาวแก้วนี้อร่อยมาก รสชาติเปรี้ยวหวานกำลังดี。